นานเท่าที่จำเป็นจะจับมือพ่อไม่ปล่อยเลย แห่ส่งกำลังใจให้คุณพ่อแอฟทักษอรหลังป่วยหนักต้องนั่งรถเข็นเข้าโรงพยาบาล ส่งกำลังใจให้คุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนักแสดงสาวคนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หลังป่วยเข้าโรงพยาบาล จากกรณีอาการป่วยของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนักแสดงสาวคนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ตอนนี้อยู่ในช่วงทำกายภาพร่างกาย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไขศรี ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของแอฟคอยดูแลไม่ห่าง ล่าสุดในอินสตาแกรมของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไขศรีแม่เลี้ยงแอฟ ลงภาพเดินจับมือกับสามีที่นั่งอยู่บนรถเข็นในโรงพยาบาลศิริราช พร้อมแคปชั่นว่า as long as it takes ซึ่งแปลได้ว่า นานเท่าที่จำเป็น รวมถึงยังลงอีกภาพที่กำลังนำพวงมาลัยไปสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตราธิเบศร งานนี้ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นต่างส่งกำลังใจให้คุณพ่อของสาวแอฟหายป่วยโดยเร็วและกลับมาแข็งแรงดังเดิม